ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคณะเต่าป่วยสองล้อสว่างแดนดินนะครับ
ว่าเข้าบ่ได้แล้ว
นี่นะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ ตามสโลแกนคือขี่ไปซ่อมไปครับ วันนี้เสียชายโดนวางงานแล้วครับ
กูยืมตัวนี้นะครับ
เช็ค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 ครับเช็ค เรียบร้อยครับ <laughs> ยางน่วมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับ <laughs> ยางรั่วนะครับยางรั่ว นี่เราก็จะทำการเปลี่ยนยางครับ นี่อุปกรณ์ครบครับอุปกรณ์ครบ ทีมงานของเราโน่น
รถแห้งรถแห้งจนไส้บ่เฮ้ยบ่แม่
หยองของโลกครับฝั่งโน้นครับ
เลื่อยเขาเลื่อยเขา
หลังจากซ่อมรถหยองตอนนี้มาซ่อมรถเสียชายนะครับ
บ่ฮอดง่ายหรอกครับ
ไม่เป็นไรครับ เราขี่ไปซ่อมไปอยู่แล้วครับ แกะล้อก่อนนะครับ ตอนนี้ นี่ทีมงานเรา ทีมงานเรามาด้วยครับ ชมรมอนุรักษ์รถเก่าเมืองนายฮ้อยครับ
ว่าแล้วว่าแม่
นี่ก๊อตนะครับก๊อตขี่ไปซ่อมไปนะครับ
ได้ใส่ซ่อมทุกการครับ
อ๋อมีงานไหนไหมก๊อตที่ไม่ได้ซ่อมก๊อต
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีนะขนาดงานที่แล้วจะถึงบ้านอยู่แล้วนะครับก็ยังได้ซ่อมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวทำการถอดล้อนะครับถอดล้อ ทำการ service นะครับก็จะเปลี่ยนยางนะครับ <laughs> คือเก่าบอกยองทองโลกเขาคือเก่า นี่นะครับ ดูชื่อคณะครับ
กูสูบมันนำบ่ล่ะ
เอามาอยู่ครับเอามาครับ
ก็ยังไง
ไม่ต้องห่วงนะครับ ยางในเราเตรียมมาพร้อมครับยางในเราครับ นี่นะครับยางในเรา เตรียมมาพร้อมเตรียมมาพร้อม อะไรนะครับประแจเราก็เตรียมพร้อมครับ เราเตรียมพร้อม มีทุกเบอร์มีทุกไซส์ยกเว้นไซส์ที่หา โอ้โห ถอดสเตย์พักเท้าด้วยนะครับ
ที่เบอร์ยัง
<laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อุดรธานี อุดรธานอน วันนี้คนเยอะมากนะสงสัยจะไปงานอะไรงานทุ่งใช่ไหมงานทุ่งสีเมืองนะวันนี้
คนหลายดีด้วยผมว่ามือ
ขาเข้าไหล
วันนี้เขาไปเที่ยวงานทุ่งแล้วก็เขาจะไปสอบท้องถิ่นด้วยนะครับ สอบท้องถิ่น
12หัวนะผมมีบ่ตาม
บล็อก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 มีในถุงนะครับ
บอกมีเด้อ
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ทีมงานรถเก่าเมืองในห้อยกับ เตาป่วยสองล้อสว่างแดนดินนะครับนะไม่รู้ว่าจะถึงงานตอนไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอซ่อมรถก่อนครับ